สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับผม หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกนะครับ วันนี้จะมาสอนพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคน ในการแก้ไขปัญหา ฝักมีดหลวม ก็คือระหว่างตัวมีดและฝักเนี่ย มีความหลวม ซึ่งถ้าหากเรา เก็บมีดไว้เฉยๆเนี่ยก็จะไม่มีปัญหา แต่พอเราสะพายแล้วถ้าเกิดเรามีการก้มตัวเมื่อไหร่เนี่ย มีดก็จะร่วงออกมาอย่างนี้เลย ก็คือปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก ตัวด้ามนะครับ ตรงคอเนี่ย คอของด้าม ที่ช่างอาจจะทำมาแล้วหลวม จนเกินไปทำให้มันไม่ไปรัดกับตัวคอมีดตัวนี้ นะครับ ก็มีวิธีแก้อยู่สองแบบนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ ในกรณีที่ พี่ๆเนี่ยมีเชือกสะพายอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นแก้ง่ายๆเลยก็คือ เอาเชือกมาทำเป็นวงกลม อย่างนี้นะฮะ บิดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็คล้องเข้าไปที่คอนี่ด้ามมีด แล้วก็ดึงนะครับ กรณีอย่างเงี้ยคือฉุกเฉิน ถ้าเราอยู่ในป่าแล้วเกิดว่าคอมีดด้ามมีดหลวม ขึ้นมาแล้วเราต้องการจะรัดให้มีดแน่นเนี่ย ถ้าเกิดเราสะพายแนวตั้งอย่างเงี้ยโอเคมันไม่หล่น แต่จังหวะเราปีนป่ายหรือเราก้มหยิบจับอะไรเนี่ย มันอาจจะหล่น แต่ถ้าเรามีเชือกตัวเนี้ย เขาจะลังไว้ จะลังที่คอมีดไว้ พอดี ก็คือยังไม่หล่นทำให้เรารู้ตัวได้ว่ามีดหลุดจากฝักละ ต่อมานะครับ <coughs> วิธีที่สองนี่ก็คือ การใช้ยางครับ หลายคนอาจสงสัยว่าใช้ยางยังไงก็คือยางเนี่ยยาง หนังยางทั่วไปแหละครับ ที่เราได้มาจาก ถุงพลาสติก รัดแกงหรือรัดอาหารต่างๆเนี่ย เนี่ยเราแค่นำมีดออกมา จากนั้นนะฮะก็เอายางเนี่ยรัดเข้าไปครับ รัดเข้าไปไว้ที่บริเวณตำแหน่งของคอมีด จะรัดกี่เส้นก็ได้นะครับ เส้นเดียวก็ได้ สองเส้นก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะรัดสักสี่เส้นไว้เผื่อไว้ใช้ ฉุกเฉินเป็นยางรัดอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน ในอย่างเงี้ยผมจะรัดสักสี่เส้นนะฮะ อันนี้เส้นที่สาม เราจะเอาลูดขึ้นมาไว้ที่คอมีด แล้วก็เส้นที่สี่ มันเป็น อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ หนังยางเนี่ย พอเรารัดเข้าไปแล้วเนี่ย เรามาดูกันเสียบเข้าไป ใส่มีดเข้าฝัก เห็นไหม แน่น อ่า ถ้าสี่เส้นยังไม่แน่นพอก็ใส่เพิ่มได้นะครับ กรณีอย่างเงี้ยตัวอย่างผมใส่สี่เส้นละ ในชีวิตจริงเราคงไม่เข้าป่าเพื่อไปเขย่ามีดอยู่แล้ว แต่อย่างเงี้ยก็ไม่หลุดละ แน่นนะครับ ถือว่าแน่นเลย บางมีด บางเล่ม บางช่างทำ fitting มาดีก็อาจจะไม่ต้องรัดอยู่แล้ว แต่บางฤดูไม้เขาอาจจะบวมหรือหดตัวอย่างเงี้ย ปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นมาแน่ๆ รัดไว้ก็ได้ฮะ กรณีที่เป็นมีดใช้งานนะ <laughs> มันอาจจะดูไม่สวยหรือใครมียางในมอเตอร์ไซค์หรือยางอื่นๆ หรือเป็นเชือกอย่างเงี้ย พันไว้ก็ได้ จะทำให้ด้ามกับฝักแน่น อย่างเงี้ยผมใส่ไปหกเส้น ไม่หลุด อันนี้คือแน่นแน่นเลย ส่วนการดึงก็คือยังดึงง่ายเหมือนเดิมนะ จับ เอานิ้วโป้งดันที่ฝักมีด หลุดแหละ พร้อมใช้งาน เวลาจะเก็บก็เสียบดันเข้าไป เรียบร้อย วิธีนี้ผมก็ใช้นะ แก้ปัญหา มีดของผมที่ซื้อมามันด้ามหลวมนะครับ ด้ามกับคอนี่หลวมเกินไป แต่ลายไม้สวยฮะ <laughs> ซื้อเพราะลายไม้ล้วนๆเลย ตอนนี้ชอบเป็นมีดเหน็บมงนะฮะ หรือมีดลาบ ชื่อภาษาเหนือลาบ ความเชื่อของเราก็คือลาบโชคดีนั่นเอง กินลาบโชคลาภอะไรอย่างเงี้ย ผิดถูกยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับ หรือพี่ๆมีวิธีที่ดีกว่านี้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ